สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาชมข้อดีข้อเสียของทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับ จะมารีวิวทุเรียนพันธุ์หมอนทองให้ฟัง เพราะว่าที่สวนเน้นปลูกแต่หมอนทอง กระดุมพวงมณีหลินหลงนิดหน่อย ปลูกเล่นๆไปงั้นแหละ แต่หมอนทองปลูกเป็นหลัก จะมารีวิวข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อเสียก่อนละกัน ข้อเสียสำหรับผมมีน้อยก็คือหนึ่งมันเป็นโรคง่ายครับ โรคไฟทอปธอร่ารากเน่าโคนเน่าแหละอันเดียวกัน แล้วก็ไอ้พวกเชื้อราฟิวซาเรียมอะไรพวกนี้ครับ มันเป็นโรคง่ายอ่อนแอ ทีนี้วิธีการแก้ไขคือง่ายๆเลย อย่าไปใส่ปุ๋ยใส่ยาอาหารเสริมอะไรเยอะแยะ เพราะว่ามันเกินใส่ไปเยอะแล้วมันเกิน เชื้อโรคมันจะสะสม เวลามันเป็นแล้วมันรักษาค่อนข้างยาก เพราะเนื้อไม้มันอ่อน มันไม่คุ้มกับค่ารักษาเท่าไหร่หรอกครับ ปลูกใหม่ง่ายกว่า เพราะฉะนั้นอย่าไปใส่เยอะ ข้อเสียมีแค่นั้นแหละ อีกข้อนึงก็คือไอ้ช่วงที่ดอกบานถึงหางแย้ไหมถึงไข่ไก่เนี่ยมันเป็นเซนซิทีฟมาก ถ้ามีใบอ่อนนะ ถ้ามีใบอ่อนมาช่วงนี้มันจะร่วงง่าย แล้วก็ไม่ติด ถึงแม้ติดก็จะบิดเบี้ยว อากาศไม่เป็นใจอะไรอย่างเงี้ยครับ เซียนแค่ไหนก็เอาไม่อยู่แล้วครับ มันยาก เพราะฉะนั้นก็ต้องจัดการใบอ่อนช่วงนั้นแหละที่บอก มีวิธีอยู่ มีสองข้อ ข้อเสียสำหรับผม ส่วนข้อดี ข้อดีผมให้ประมาณสี่ข้อแล้วกัน ข้อที่หนึ่งก็คือ ต้นมันโตเร็วครับ ถ้าเราจัดการมันดี จัดการทางดินทางใบดี จัดการดีหมายถึงว่าใส่ปุ๋ยตามรอบ พ่นยาฆ่าหนอนฆ่าเพี้ย ทันเวลาอะไรเงี้ย ต้น แล้วก็แต่งกิ่ง ต้นมันจะโตโตดี ข้อหนึ่งนะครับ ข้อสองก็คือราคา ราคามันจะแพงกว่าเพื่อน เพราะมันเป็นพันธุ์ที่ต้องการของคนไทยและคนจีน คือนิยมกินพันธุ์นี้แหละหมอนทอง ราคามันจะดีกว่าเพื่อน ถึงแม้จะเป็นช่วงที่ทุเรียนถูกยังไง ราคามันก็ยังแพงกว่าพันธุ์อื่น แล้วก็ขายง่ายกว่า แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือข้อสาม ข้อสามก็คือน้ำหนักครับ น้ำหนักมันดี น้ำหนักของผลนะ ก็หนึ่งลูกก็ประมาณสามกิโล คิดไปกลมๆ เพราะฉะนั้นน่ะ คูณออกมา น้ำหนักคูณราคาเข้าไป มันก็ยังได้เงินเยอะครับ ถ้าเทียบกับพันธุ์อื่นนะ ข้อที่สี่ก็คือ แปรรูปได้ครับ แปรรูปได้ก็คือทำทุเรียนทอด ทุเรียนกวน ทุเรียนเชื่อมอะไร ขายได้หมด แล้วก็คนนิยมกินหมดครับ ถึงแม้ราคาถูกก็เอาไปแปรรูป เอาไปทอด เอาไปกวนไปเชื่อมขายออนไลน์ ขาย เฟซบุ๊ก ขายเพื่อน ขายที่ทำงานอะไรก็ว่าไป มันยังได้ราคาขายง่าย เป็นที่นิยม เพราะฉะนั้นสำหรับมือใหม่ที่คิดจะปลูกทุเรียนตอนนี้นะครับ หลายคนคงเลิกคิดไปแล้วแหละ เพราะว่าปีที่แล้วเจอวิกฤตราคาถูกเข้าไป หลายคนคงไปเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นแล้วแหละ แต่คนที่คิดยังรักยังจะปลูกอยู่ ผมเชียร์ให้ปลูกหมอนทองเนี่ยแหละครับ ผมปลูกมาหมอนทองเป็นส่วนใหญ่ผมชอบ ด้วยข้อดีที่บอกเมื่อกี้เลย เทียบกับพันธุ์อื่นนะ พันธุ์อื่นเจอราคาถูกเข้าไปแล้วน้ำหนักก็เบา พวกกระดุมอะไรเงี้ยครับ น้ำหนักก็เบาราคาก็ถูก โอ้โห อยากร้องไห้ ปีแล้วมีเข่งหนึ่งของแปลงเล็ก ขายไม่ได้เลย เขาไม่รับซื้อเพราะว่าหมอนทองถูก กระดุมก็ถูกถูก ถูกถูกไม่พอ ไม่รับซื้ออีก ก็เชียร์ให้ปลูกหมอนทองกันนะครับ ตามข้อดีข้อเสียที่บอกเลยครับ ขอบคุณครับ